สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Vintage Wrestling รายการเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารของมวยปล้ำที่จะนำเสนอให้เพียงแค่กด Subscribe ไว้ก็จะไม่พลาดแน่นอนครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าผมได้ตอบคำถามยอดฮิตที่ว่ามวยปล้ำเนี่ยเจ็บจริงไหมมีบทจริงไหมแล้วใครเก่งไม่เก่งดูยังไงคำถามพวกนี้ผมได้อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับในคลิปที่แล้วไปหาดูกันได้ครับตามลิงก์ที่มันขึ้นมาตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับก็จะมาต่อเนื่องกันนะครับแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องบทหรือเรื่องคิวในมวยปล้ำแล้วครับอย่ามาหาว่าผมพูดไม่ครบแล้วกันนะฮะให้ไปดูคลิปก่อนเอาแต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงทริคต่างๆที่นักมวยปล้ำเนี่ยเขาใช้ในการตบตาคนดูอย่างเราๆทั้งเวลาที่ต่อยกันครับหรือเวลาที่มีเลือดออกเนี่ยเขามีวิธี save กันยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ขอย้ำนะว่ามวยปล้ำอาชีพทั่วโลกเนี่ยคือการแสดงทั้งหมดเพราะก็ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ดีครับว่ามวยปล้ำอินดี้นี่ของจริงก็พูดตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าขึ้นชื่อว่ามวยปล้ำอาชีพปุ๊บเนี่ยมีคำว่าอาชีพก็จะรองรับในสมาคมชัดเจนไม่ว่าจะเลือดสาดแค่ไหนครับมีคิวมีบทแน่นอนเพราะถ้าไม่มีพวกนี้นะเขาก็ไม่ถือว่าเป็นมวยปล้ำอาชีพครับมันจะกลายเป็นพวกมวย เอ็ม เอ็ม เอ หรืออะไรก็ว่าไปก็มาดู trick ของมวยปล้ำกันบ้างดีกว่าครับ trick แรกที่ผมอยากจะนำเสนอนะฮะก็คือการต่อยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่ากติกามวยปล้ำมันก็มีอยู่ว่าห้ามใช้กำปั้นอัดคู่ต่อสู้ตรงๆนะครับอันนี้คือกฎเลยแต่เนื่องจากมันคือการแสดงครับมีกฎไปก็เท่านั้นนักมวยปล้ำส่วนใหญ่ก็ต่อยกันปกตินี่แหละกรรมการก็ไม่ได้ให้แพ้ฟาวแต่อย่างใดแต่ถ้าใครจำได้นะฮะถ้าเกิดมีแมตช์ที่พวกกรรมการพิเศษหัวหมอขึ้นมาอย่างถ้าตอนนั้นครับก็เป็นลิกแฟร์นะถ้าผมจำไม่ผิดมาเป็นกรรมการพิเศษแล้วพอเห็นอีกฝั่งต่อยโดยใช้กำปั้นเนี่ยก็จับแพ้ฟาวไปเลยโอเคกลับมาว่าที่วิธีต่อยนะฮะถ้าจะต่อยยังไงไม่ให้เจ็บเนี่ยคือถ้ากำหมัดแน่นๆแล้วต่อยเพื่อนเนี่ยร่วงแน่ๆครับให้ลองคิดดูนะฮะถ้ายืนต่อยโล่งๆแบบนั้นเนี่ยไม่มีการ์ดไม่มีอะไรป้องกันเลยเข้าไปเต็มๆหน้าครับไม่กี่หมัดก็คงจะหลับแล้วแหละวิธีการ save ของเขาก็คือกำหมัดให้มันหลวมๆครับเพื่อให้มีช่องว่างด้านในแล้วก็สะบัดไปนะฮะโดยใช้ข้อมือเป็นหลักถึงมันจะดูเหมือนต่อยกันจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดมีจังหวะพลาดโดนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ save ได้เยอะเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งก็คือการตบครับหรือว่าการสับมือลงไปที่หน้าอกของคู่ต่อสู้เนี่ยนักมวยปล้ำหลายคนชอบใช้เลยครับชื่อจริงๆมันคือคาราเต้ chop นะครับวิธี save ของเขาก็คือให้แบมือออกครับเวลาที่มันถูกหน้าอกของอีกฝั่งนึงครับเนื่องจากถ้าใช้สันมือตรงๆเนี่ยมันจุกแน่นอนแต่ถ้าแบมือครับมันจะได้เสียงดังเหมือนกับเวลาเราตบทั่วๆไปนะฮะคือมันก็จะเจ็บนะครับอันนี้เพราะว่ามันโดนเต็มๆนะบางคนนี่โดนตบจนหน้าอกแดงเลยแต่มันก็ไม่ได้จุกถึงขั้นที่แบบทำร้ายกันจริงๆ trick ต่อมาครับคือท่าพื้นฐานของนักมวยปล้ำนะฮะที่ทุกคนต้องใช้เป็นเลยก็คือ body slam ที่เป็นท่านะฮะไม่ใช่วงดนตรีคือมันก็ต้องมีการจัดท่าจัดทางครับสังเกตรอนด้าราวซี่ตอนมาใหม่ๆนะครับคือรอนด้าเนี่ยมาจาก ยู เอฟ ซี ครับมันเป็นการต่อยจริงๆนะฮะอันนั้นคือศิลปะการป้องกันตัว เอ็ม เอ็ม เอ แต่พอมามวยปล้ำครับมันคือการแสดงอย่างที่บอกไปก็เลยจะต้องมีการปรับจูนกันใหม่นิดหน่อยรอนด้าก็เลยยังมีท่าทางที่มันแบบเก้ๆกังๆอยู่ครับในช่วงแรกตอนที่เธอออกมาโปรโมทยังไม่ปล้ำในมาเนียเนี่ยก็เพราะว่าต้องมีการจัดระเบียบร่างกายเพื่อ save คู่ปล้ำครับซึ่งท่านี้ก็บอกตรงๆนะฮะไม่ว่าสมาคมอินดี้แค่ไหนก็ใช้แน่นอนวิธี save คือ คนที่โดนยกครับจะต้องยืดตัวตรงนะครับเพื่อรอรับแรงกระแทกเพื่อให้หลังเนี่ยมันลงพื้นเต็มๆครับจะได้เจ็บน้อยที่สุดซึ่งเขาก็ได้ตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าถ้าคนหมดแรงถึงขั้นโดนยกแบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะยืดตัวตรงได้ส่วนทางคนทุ่มนะฮะก็ต้องเก็บคอให้เพื่อนครับเวลาลงเนี่ยคอจะได้ไม่หักแล้วก็จับโยนลงไปในพื้นเวทีครับที่เขาเตรียมไว้นะครับเป็นฟูกที่อยู่ใต้ผ้าแล้วก็มีไม้กับเหล็กครับรองรับเพื่อความคงทนแข็งแรงอีกด้านล่างมันก็จะได้ยินเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตปกติครับเวลานักมวยปล้ำวิ่งกันข้างบนต่อมาคือเรื่องของเก้าอี้โต๊ะและบันไดครับอุปกรณ์โอ้โหที่ใช้กันเป็นเรื่องปกติเลยในสมัยนี้นะฮะเอาว่ากันที่เก้าอี้ก่อนเลยมันก็คือเก้าอี้นี่แหละครับเป็นแบบพับได้นะฮะซึ่งเขาก็ใช้เฉพาะแบบพับเท่านั้นนะฮะในการเป็นอุปกรณ์เสริมเวลาอัดเนี่ยเนื่องมาจากมันจะมีส่วนตรงกลางที่บางๆครับเอาไว้ฟาดมันจะเสียงดังนะครับเหมือนเวลาเราดูตลกแล้วใช้ถาดตีกันนะคล้ายๆกันครับส่วนตอนฟาดอันนี้ก็ต้องระวังดีๆนะครับเพราะถ้าทางฝั่งโดนตีก็จะ safe ด้วยการเอามือบังหน้าแต่ถ้าเกิดมันมีจังหวะผิดคิวที่ฟาดไปโดนส่วนที่เป็นสันหรือแข็งๆของเก้าอี้นะครับก็อาจจะมีหัวแตกกันได้เลยทีเดียวเพราะทุกอย่างครับมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดพลาดนิดนึงก็บาดเจ็บได้เลยต่อมาครับคือเรื่องของโต๊ะนะครับอันนี้ตามหลักฟิสิกส์เลยถ้าฟาดใส่โต๊ะแล้วโต๊ะพังเนี่ยมันก็จะรองรับแรงกระแทกทำให้เจ็บน้อยกว่าลงพื้นธรรมดาอยู่แล้วซึ่งโต๊ะที่เขาออกแบบมาครับมวยปล้ำทั่วโลกพร้อมที่จะหักอยู่แล้วตลอดเวลานะครับไม้มันจะบางมากๆเลยส่วนอุปกรณ์สุดท้ายครับคือบันไดนะฮะก็จะมีอยู่หลักๆสองประเภทด้วยกันหนึ่งคือที่ใช้ปีนครับอันนี้มันก็จะแข็งแรงหน่อยนะฮะเวลาอัดกันมันก็จะเจ็บกว่าอีกแบบนึงครับซึ่งเป็นบันไดที่ใช้ไว้ทุ่มใส่โดยเฉพาะแบบนี้ก็จะมีหักตรงกลางได้ครับวิธีเดียวกับโต๊ะนะครับคือเพื่อรองรับแรงกระแทกในหลักฟิสิกส์โอเคมาว่าอันที่ trick ต่อมากันบ้างคือเรื่องเลือดครับโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะก็คือส่วนใหญ่นะครับเป็นเลือดจริงแท้แน่นอนเลยซึ่งถ้าเป็นไปตามบทบาทครับว่ากันว่านักมวยปล้ำจะมีใบมีดเล็กๆนะครับซ่อนอยู่แล้วก็คอยกรีดหน้าผากตัวเองในจังหวะที่ชุลมุนอันนี้คือผมเคยอ่านมาอย่างนี้นะครับแต่ส่วนตัวก็ยังจับทริคนี้ไม่ได้อยู่ดีซึ่งแผลกรีดเนี่ยเขาบอกว่ามันจะหายไปภายในไม่กี่วันครับแล้วก็ไม่ทิ้งแผลเป็นเหมือนกับแผลแตกทั่วๆไปด้วยตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับเพราะถ้าคนหัวแตกเนี่ยมันก็ต้องมีการเย็บมีการอะไรกันกว่าจะหายก็น่าจะนานอยู่ครับแต่อันนี้ต่อให้มีเลือดเต็มหน้าครับพออาทิตย์ต่อมาก็กลับมาปล้ำหน้าใสปกติแล้ว แล้วคำถามก็คือแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ WWE ไม่มีแมตช์ที่เลือดสาดกันแบบสมัย Attitude หรือสมัยเมื่อก่อนแล้ว อันนี้ตอบง่ายๆเลยครับเป็นเรื่องของการจัดเรทรายการครับ ยุคนี้เนี่ยมวยปล้ำสามารถดูได้ทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ไม่ได้จำกัดเรทที่มันขึ้นไป สิบแปด บวก หรือว่า สิบห้า บวกอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นครับพวกเรื่องอันตรายต่างๆครับทั้งเลือดเองหรือว่าอุปกรณ์เสริมที่มันดูแบบโหดเกินไปหรือแม้แต่การทำร้ายเพศตรงข้ามครับก็จะถูกกำจัดออกหมดเลยมันก็จะไม่เหมือนมวยปล้ำเถื่อนๆนะฮะที่เราเห็นกันอย่างสมาคมเล็กๆตามโรงพละหรืออะไรที่ใช้อาวุธกันแบบโอ้โห extreme สุดๆขอโยงไปที่ค่ายอินดี้ต่างๆบ้างนะครับที่เน้นเวลาเลือดสาดกันเลยเนี่ย ก็ต้องบอกฮะว่ามันเจ็บจริงครับ แต่ถามว่ามีคิวมีบทไหมก็มีอยู่ดีแล้วมันก็ยังคือการแสดงครับ เพราะว่าเขายินยอมและสมัครใจที่จะเล่นแบบนี้นะฮะ ลองนึกดูว่าถ้ามันเป็นการต่อสู้จริงๆเนี่ย เวลาเราโดนเหวี่ยงเข้าเชือกเนี่ยจะต้องวิ่งกลับมาแบบนี้หรือเปล่า หรือเวลาจะโดนคู่ต่อสู้กระโดดใส่เนี่ยจะต้องยืนรอขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ที่พูดอย่างนี้ครับว่าอยากยืนยันนะสำหรับบางคนที่ยังเข้าใจผิดว่าสมาคมอินดี้เลือดสาดเนี่ยเป็นของจริง ก็ลองไปคิดตามผมดูนะครับว่ามันสมเหตุสมผลกันไหม กลับมาที่เรื่อง trick สุดท้ายกันบ้างครับ อันนี้ไม่ใช่ trick ซะทีเดียวนะฮะแต่คือเรื่องของกองเชียร์ ก็มีเล่ากันมาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วนะครับ ในช่วงยุค ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ กำลังบูมในประเทศไทยเลยเนี่ย เขาก็บอกว่ากองเชียร์คือหน้าม้าที่เตรียมกันมาจริงๆ หรือเปล่าครับ ก็มีเปิดเผยกันมาว่าจริงครับ ยิ่งบางคนที่นั่งแถวหน้าเนี่ยแล้วมีปฏิสัมพันธ์กับนักมวยปล้ำด้วย อย่างเช่นเวลานักมวยปล้ำเอาป้ายมาฉีก หรือเวลาเดินไปหาเรื่องทะเลาะ บางคนนะฮะย้ำว่าบางคนเป็นคนที่เขาเตรียมมา อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เป็นคนดูธรรมดานะครับ ไม่ใช่พวกคนดังอย่างเวนรูนี่หรืออะไรพวกนั้นที่มาลงไม้ลงมือร่วมแสดงด้วย เช่นเดียวกับป้ายเชียร์ครับเขาจะมีแจกกันที่หน้าสนามนะครับ อันนี้สังเกตเวลานักมวยปล้ำเดบิวต์เนี่ยมันก็จะมีป้ายเชียร์ขึ้นมาเฉยเลยครับ ทั้งๆที่บางทีเป็นการเซอร์ไพรส์คนดูด้วยซ้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ พอทุกอย่างโอเคเนี่ยมันก็จะมีคนเอาป้ายมาเองนะฮะหรือซื้อของจากช็อปเอง เป็นเรื่องปกติของวงการมวยปล้ำครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็น sport entertainment หรือกีฬาเพื่อความบันเทิง คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับต้องบอกว่าผมไม่เคยไปเป็นนักมวยปล้ำเองเหมือนกันนะครับผมรวบรวมข้อมูลมาจากหนังเรื่อง The Wrestler ครับแล้วก็สารคดี Exposed Pro Wrestling Greatest Secret นะครับซึ่งเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการมวยปล้ำทั่วโลกย้ำครับว่าทั่วโลกซึ่งเป็นพื้นฐานเลยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันครับนักมวยปล้ำก็ต้องหา trick ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับให้คนดูตามไม่ทัน ซึ่งถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่รู้นะผมก็ยินดีมากๆเลยครับรวมถึงคลิปที่แล้วด้วยนะที่ทำไปเรื่องบทและเรื่องคิวของมวยปล้ำถึงแม้มันจะคือการแสดงหรืออะไรก็ตามแต่ครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรครับตราบที่มวยปล้ำยังคงให้ความบันเทิงเราได้นะฮะเราก็จะดูมันต่อไปแหละแต่ก็ย้ำว่าอย่าไปเลียนแบบเด็ดขาดนะมันอันตรายจริงๆสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ